แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณศาสีนิพา คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณ Resident Evil คุณไมค์คุณสกายเลตคุณปกป้อง คุณ How to Fighter คุณสายฟรี วี แปด คุณนักแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากันอีกแล้วเนาะก็ล่าสุด clan event เพิ่งออกมาครับ เป็น double clan event ด้วยก็คือเป็นสอง clan นะครับ จริงๆของมันออกมาค่อนข้างน้อยมากเลย และทีนี้เราก็จะมาจัด deck ครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะตัวการ์ดเราก็ยังไม่มีนะ เพราะว่ากว่าจะ craft พวกนั้นได้หมดก็ล่อกันไปปลาย patch แน่ๆแหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันปลาย patch อีกทีว่ามันวิธีการเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆคือให้ซีซั่นนี้จบก่อนในช่วงประมาณเดือนหน้ากลางๆเดือนหน้าน่าจะได้เห็นคลิปเล่นของมันนะ เพราะว่าถ้าตอนนี้จริงๆเนี่ย อ่าอย่างที่รู้ๆกันว่ามันใช้ตัวของคูปองกาชาในการแลกอะครับ มันก็จะเอ่อแลกมามันก็ยังได้คู่เดียวหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังไม่เต็ม deck เล่นไปก็เท่านั้น แต่เนี้ยเราจะมาแนะนำ deck ก่อนสำหรับใครที่แบบว่าอยากรอคลิปเล่นก็ต้องรอสักพักรอยาวๆรอเป็นเดือนเลยนะครับเพื่อจะได้แบบได้เห็นเนาะเพราะว่าวิธีการได้มาซึ่งการ์ดแม่งแบบลำบากขึ้น หรือถ้าใครรีบจะ craft ก็ได้แต่ก็ไม่แนะนำแม่งเปลืองโอเค วันนี้เราจะมาแนะนำ deck ครับของอันแรกก่อนเลยก็คือ deck ของ Spike Brother ซึ่งมีออกของออกมาเยอะกว่ามุราคูโบะมากๆนะครับ มาดูกันเลยแล้วกันครับสำหรับ Spike Brother เราจะใส่อะไรกันลงไปบ้างนะครับโอเค Spike Brother นะครับเอาง่ายๆแบบเร็วๆกันไปเลยนะครับ เราจะใส่ตามนี้ครับนี่หลักๆก็จะมีของเก่าผสมของใหม่ซึ่ง ครึ่งหนึ่งของในเนี้ย มันจะเป็นแค่หัว rare เท่านั้นนะครับ จะมีระดับ triple rare ก็คือ Back End ที่บังคับนะครับ อีกตัวหนึ่งจริงเป็นสล็อตว่างจะใส่ตัวอื่นก็ได้หรืออะไรก็ได้นะอ่ะหลักๆครับ ตัวเริ่มก็เป็น Mega Trainer ครับ เทคเดียวกับ Conrol นะครับผมแล้วก็ สี่ พี จี ครับ พี จี ของอ่ามันมีอยู่ชุดเดียวนั่นแหละนะครับ เป็น สี่ พี จี เออขออภัยมี สองชุด แต่ พี จี ใส่เป็นก็ไต่ตัวที่มันออกมาล่าสุดนั่นแหละนะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งจะเป็นตัวที่เวลาได้เช็คเจอเกรดสามนะครับ เอามันเข้าสู่ soul counter blast หนึ่งเอามันเข้าสู่ soul และเอา call การ์ดเกรดสามใบนั้นลงมาได้ อันนี้เอาไว้เติมสนาม จริงๆเอามาเล่นกับอ่าทั่วตัวอื่นก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เอาไว้เติมแบบเติมสนามเพื่อเวลาเช็คและตัวเราไม่มีตีพอดีนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้จริงๆ เราจะเลือกที่ไม่ใช้ text ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นอ่ามันเป็น text ต้อง counter blast แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัว text คล้ายๆบาร์กี้ครับ soul blast หนึ่งเวลาตีบวก ห้าพันนะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นไอตัวนี้นะครับไอตัว Commander ตัวนี้ตัว Commander ตัวนี้เป็นตัวที่ boost ที่ทิ้งจั่วนะครับ อันนี้มาช่วยถมหลุมได้ เกรดสองครับ ก็จะหนีไม่พ้นเลยก็จะมีคู่ฟีดออกนะครับ คู่บัตรออกนั่นแหละนะครับ ก็มีฟีดออกตัวฟีดออกเองโดน nerf นะครับ อย่างที่เราคลิปในคลิปรีวิวไปแล้วเราจะบอกว่าฟีดออกโดน nerf ก็ใช่ครับ มันโดน nerf จริงๆนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถ call ตัวมันเองได้แล้วนะ มันต้อง call ตัวอื่นแทนนะครับ ไม่งั้นมันจะทำ loop ได้ ก็เขากันเรื่องนี้เอาไว้ก็เลยโดน nerf ไปเลย ต่อมาก็จะเป็น Silver Blade นะครับ Silver Blade นี่ก็เป็นตัวที่เอามาช่วยตีแรงในช่วงแบบจริงๆ ช่วยมาปิดเกมได้ค่อนข้างดีปิดปิด combo ได้ค่อนข้างสวยนะครับ ใส่ช้างไว้ครับ deck ไม่มีตัวหงาย dam ครับ ช้างยังเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการเล่นได้อย่างน้อยๆ ถ้าเบรกถ้าเจียนด้วย ช้างก็ตี สองสาม ได้อยู่นะครับ ไม่รวม boost สุดท้ายก็จะเป็นตัวไว้ call ครับ อันนี้ไว้ช่วยต้นเกม Devil Summoner นะครับ อันนี้เอาไว้แบบอ่าเล่นในช่วงต้นเกม เพราะว่าจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าจุดหนึ่งที่ deck ของ Spike Brother เล่นยากก็คือว่ามันต้องหาของขึ้นมือรัวๆนะครับ แล้วก็ใน Van Zero เองอ่ะ เวลาได้เช็คก็ไม่ขึ้นมือถูกปะต้อง draw trigger เท่านั้นหรือว่าจั่วตอนต้น turn เท่านั้นถึงจะขึ้นมือได้ พอมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนขาดตัวเล่นนะครับ บางทีเราอยากอมตัวเล่นไว้ตัว Devil Summoner เนี่ย ก็ช่วยมาสแปมตัวในช่วงต้นเกมหรืออะไรได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดี แล้วก็ Devil Summoner เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวครับ ที่สามารถ call ทับได้จาก text ของมันเองนะ หลักๆของ Spike Brother ทุกตัวต้อง call ลงช่องว่างนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวใหม่ครับ ก็จะเป็นไอตัว main ของ Silver Blade ซึ่งต้องบอกก่อนนะสำหรับ Vanguard Zero เนี่ย ตัวของ Orc กับ Silver Blade เอง Silver Blade ไอคู่ Silver Blade ภาษีดีกว่านะครับนะตัวมันไม่ชื่อ Silver Blade นะ mage มันชื่อ Silver Blade แต่ว่าการ์ดจริงมันคือมันใช้แต่ Silver Blade ไงก็เลยเรียกว่าคู่ Silver Blade นะครับ Silver Blade เนี่ยเวลามา Legion นะครับผมถ้าโจมตี counter blast สอง call นะครับอ่านำการ์ดที่ชื่อเหมือนมันเข้าสู่ soul นะครับ call กับแล้วก็นำการ์ด ขออภัย เขาจะตอนมันตอนถ้ามันโจมตีถ้ามันอยู่ในภาวะ Legion counter blast สองนำการ์ดที่ชื่อเหมือนมันจากมือเข้าสู่ soul call การ์ดสองใบจาก deck ลงช่อง rear guard ตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ถึงจะบอกว่ากิน blast ก็เถอะแต่ว่าด้วยคู่บัตรออกที่มันโดน nerf ไปแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันเลยจริงๆ Silver Blade เนี่ยดีกว่าเยอะเลยพอสมควรในช่วงณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ถามว่าใส่บัตรออกไหมใส่ครับ บัตรออกอาจจะโดน nerf แต่ว่าก็ยังไงก็ยังใช้ได้พลังแรงอยู่สมมุติว่าในช่วงปลายเกมจริงๆ เราไม่มีมือที่จะเล่นคู่ของ Silver Blade ก็คือไม่มีตัวที่ชื่อเหมือนกันจริงๆ บัตรออกก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีอยู่ครับอาจจะอาจจะได้ call ได้แค่ตัวเดียวนะ ก็จะมี Black End Dagger ครับ เหมือนเดิมครับ เหยียบเบรกก่อนได้เปรียบเสมอ สุดท้ายสล็อตเหลือครับ มันว่างไม่รู้ใส่อะไรเราเลยใส่ Deadly Emperor เข้าไป ไอตัว Deadly Emperor เองก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าตัวของตัว text ของ Deadly Emperor เองก็คล้ายๆกับตัวบัตรออกหรือว่าคล้ายๆของคู่ Silver Blade นั่นแหละนะครับ แต่ก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ counter blast สองนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้า soul call สองใบเหมือนกัน สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับนะวิธีการเล่นครับของ deck นี้ไม่มีอะไรมากครับ ride ขึ้นมาครับ ride เป็นเกรดหนึ่งสองสาม อ่าเป็นไปได้ยืน Black End Dagger ครับต้นเกมเลยพอยืน Black End Dagger เสร็จปุ๊บ อ่าก็ให้เขาตีอะครับจนขึ้นสี่ dam เหยียบเบรกได้เหยียบครับเหยียบด้วย Silver Blade หรือบัตออกก็ได้ได้ทั้งคู่นะ ถ้า อ่าถ้ากรณีจริงๆกรณีที่ดีที่สุดคือน่าจะได้เหยียบเป็น Silver Blade นะครับพอเหยียบเป็น Silver Blade เสร็จปุ๊บ counter blast อ่า Legion ต่าง Legion ได้ Legion นะครับให้พยายามให้ mage เราอ่ะมีบัตรออกอยู่ตัวหนึ่งเสมอ พอ mage เรามีบัตรออกปุ๊บจริงๆ ถ้ามีตัวต่อ boost ด้วยจะดีมากเลยสำหรับสำหรับ Spike Brother นะทั้งซ้ายทั้งขวาหลัง van ช่างมันนะครับหลัง van ไม่แรงไม่เป็นไร แต่ทั้งซ้ายทั้งขวาอยากให้มีตัวต่อ boost ทิ้งไว้ พอมีตัวต่อ boost เสร็จปุ๊บอาจจะเอาบัตรออกนะครับตัวบัตรออกเองมันบอกว่าเมื่อเมื่อจบการต่อที่โจมตี vanguard เนี่ยมันจะเป็นปัญหานิดนึงก็คือว่า มันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้ใช้ในโป้งแรกสักเท่าไหร่นะครับนะมันอาจจะไม่ใช้ในโป้งแรกสักเท่าไหร่อาจจะต้องถ้าถือมันไว้มือจริงๆเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง หรือไม่งั้นก็หาเกรดสองตัวอื่นอะไรก็ได้ที่มันตีได้ครับเพราะมันเหยียบเบรกมาทุกตัวมันบวกหมื่นที่ตีอยู่แล้ว หรือจะเป็นเกรดสามไปเลยก็ได้ ตีตีตัดเสพทิ้งให้หมดเอา van โจมตีพอเอา van โจมตีปุ๊บสมมุติว่า van เราเป็น Silver Blade อย่างเงี้ย counter blast สองเอาตัวที่เหมือนกันเข้าสู่ soul นะครับพอเข้าสู่ soul เอาตัวที่ชื่อเหมือน van เข้าสู่ soul เสร็จปุ๊บ call สองตัวนะครับเราก็จะไป call บัตรออกกับ อ่าอีกเราจะยิงกันเรา call บัตรออกมาสองใบก็ได้ แต่กรณีที่เราจะ call บัตรออกสองใบเราต้องมี dam หงายทั้งหมดสี่ dam นะครับ call บัตรออกสองใบเลยปุ๊บ ถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาขึ้นห้า dam อ่ะ ไอ้ตัดเสพทิ้งไม่พอ van ตี van เขาต้องเสีย พี จี ใบหนึ่งใช่ป่ะแล้วเราก็งอกบัตรออกมาสองใบ บัตรออกตีไปนะครับมันก็จะบวกอยู่แล้วพอมันบวกเสร็จปุ๊บ มันก็ขึ้น หมื่นเก้าพัน อยู่แล้วนะครับพอตีขึ้น หมื่นเก้าพัน มันก็ counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul ไปก็ไปเรียก Silver Blade ออกมาและเอาอีกบัตรออกอีกตัวนึงตีเข้า soul ไปเรียก Silver Blade ออกมาอันนั้นน่ะเขาจะเสีย พี จี ใบที่สองกับใบที่สาม Silver Blade อีกสองตัวใบหนึ่งจะได พี จี ใบที่สี่เขาได้ตัวสุดท้ายของ Silver Blade จะเป็นท่าปิดคือยังไงก็จะ kill ได้ถ้ามันมันไม่มีการ์ดที่ก๊อป พี จี เกินได้สี่ใบอยู่แล้วนะนอกจากว่าจะเขาจะ last shot เป็น heal จริงๆนะครับถึงจะรอดนะก็จะเป็นท่าปิดของมันประมาณนี้ก็คือเอาตัวตีลงอะไรก็ได้ไปตีตัดเซฟก่อนนะครับขั้นแรกคือเหยียบเบรกให้ได้ก่อนเหยียบเบรกปุ๊บ Legion คู่ Silver Blade ลงตัวอะไรก็ได้ไปตีตัดเซฟแล้วพวกนั้นจะกลับไปหมดเอาตัว van ตี counter blast สองเอ่อเอาตัวที่เอาตัวที่ชื่อเหมือน vanguard เราเข้าสู่ soul พอเข้า soul เสร็จนะครับให้ call บัตรออกสองใบออกมา call บัตรออกเสร็จปุ๊บเอาบัตรออกตีนะครับโดยที่จะ boost หรือไม่ boost ก็แล้วแต่แล้วก็งอกกลับออกมาเป็น Silver Blade นะครับเอาบัตรออกทั้งสองข้างตีซ้ายตีขวางอกกลับเป็น Silver Blade ให้หมดแล้วก็ Silver Blade ตี soul blast หนึ่งให้บวกหมื่นแล้วก็เอากลับเข้ากองอีกตัวหนึ่งก็ตีอีกข้างก็ตี soul blast หนึ่งตัวสุดท้ายเป็นตัว kill shot ถ้าถ้าเขาห้า dam บนมือเขามี พี จี สี่ใบเขาล่วงแน่นอนแต่ถ้าสมมติเขาสี่ dam อย่างเงี้ยก็ต้องไปวัดใจว่าเขาจะได้เกิดได้ trigger ขึ้นมาอาจจะต้องแบบตัดทอน combo บางอย่างออกไปแต่ถือว่าภาครวมอ่ะมันก็ยังเล่นได้อยู่ถึงจะตัดทอน combo ออกไปนะนะครับมันก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่ deck มันต้องการมือเยอะมากครับอาจจะต้องอมมืออมบางอย่างไว้เล่นบนมือพอสมควรนะครับหรือว่าบางช็อตอาจจะต้องใช้อะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยจริงๆคู่บัตรออกก็เล่นได้คู่บัตรออกจะจะลดทอนไปรอบหนึ่งจะเหลือแค่รอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หลักๆเนี่ยถ้าเป็นคู่ Silver Blade เนี่ย ใน turn นั้นอะยังไงอะแวะมันก็จะตีได้เจ็ดรอบนะครับ มันจะตีได้ main main อยู่เจ็ดรอบ เพราะตัวบัตรออกเองมันก็แน่นอนนะครับ มันเล่นง่ายอยู่แล้วนะปุ๊บตีปุ๊บเขา blast หนึ่งโจมตี vanguard ก็คือถ้ามัน มันอยู่ในสภาวะที่แบบว่าฝั่งข้ามห้า dam เนี่ย บัตรออกยังไงแม่งก็ได้เปรียบ ถึงจะโดน nerf นะ แต่แค่มันก็แค่สลับ chain ไปเล่นในส่วนของมันตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับ มันก็สลับ chain กับคู่ซิลเวอร์เบดไปเล่นนะ ก็ถือว่าเป็น combo ที่ดีครับสำหรับการปิด ประมาณนี้แล้วกันวิธีการเล่นนะครับ อาจจะเปลี่ยนไปจากการ์ดจริงนิดหน่อยนะครับ ตัวการ์ดจริงเองก็จะถือว่าเล่นดับบัตออกอย่างเดียวเลยจะไม่เล่นซิลเวอร์เบดเลยนะครับ จะไม่เล่นตัวตัวเกรดสามของซิลเวอร์เบดจะเล่นดับบัตออกอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ได้เล่นจริงๆใน Van Zero เนาะก็แรงครับสำหรับใครที่เก็บสะสมครบแล้วอยากจะแลกมาเล่นเลยก็สามารถเล่นได้จริงๆกลาง patch อะ Spike Brother ก็น่าจะเล่นได้ก่อนแล้ว แต่ว่าใครที่อยากเล่นมุราคุโบะด้วยก็อาจจะต้องเก็บแบบว่าทั้งทั้งทั้งซีซั่นเนี้ยไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับผมนะอยากสนับสนุนเราครับเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากร้านของผม TRAP Shop นะครับสนใจสินค้านะครับผมลิงก์ description ข้างล่างเลยสุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจเราด้วย VFT by TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ